สวัสดีครับ ผมฟิล์มรัฐภูมินะครับ ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหว พบกันในงาน ฟื้นขวัญเชียงราย ฟื้นใจล้านนา ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม วันอาทิตย์ที่ 19 เมษายน 2558 นะครับ ณ สนามฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดสเตเดียม จังหวัดเชียงรายครับ
ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
แล้วพบกันนะครับ
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
สวัสดีค่ะ ลูลู
ลาล่าอาสยามค่ะ
อาสยามค่ะ
สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะคะ พวกเราสองสาวขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวพบกันได้ในงาน
ฟื้นขวาเชียลา
ขอชัดๆหน่อยค่ะคุณลูลูค่ะ
เอาค่ะ ฟื้นขวัญเชียงราย ฟื้นใจลานา ตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมงถึง 5 ทุ่มค่ะ
วันอาทิตย์ที่ 19 เมษายนเจอกับเราได้ที่สนามฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดสเตเดียม
จังหวัดเชียงรายค่ะ
จังหวัด See you everybody.
<laughs> เจอกันค่ะ
สวยแซ่บเวอร์มันต้องสวยแซ่บเวอร์สวยแซ่บเวอร์มันต้องสวยแซ่บเวอร์มันต้อง act over แบบซุปเปอร์สตาร์
สวัสดีครับ ผมไม้พิรัตน์ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหว พบกันในงาน ฟื้นขวัญเชียงราย ฟื้นใจล้านนา ตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมงถึง 5 ทุ่มวันอาทิตย์ที่ 19 เมษายน ณ สนามฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดสเตเดียม จังหวัดเชียงรายครับ แล้วเจอกันนะครับ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
สวัสดีค่ะ แพนเค้กเขมนิจจามิกรค่ะ แพนขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหว พบกันในงานฟื้นขวัญเชียงราย ฟื้นใจล้านนา วันอาทิตย์ที่ 19 เมษายน 2558 ณ สนามฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดสเตเดียม จังหวัดเชียงรายนะคะ ขอเชิญชวนทุกๆคนเลยค่ะ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
คอนเสิร์ตการกุศล ฟื้นขวัญเชียงราย ฟื้นใจล้านนา เพื่อระดมทุนสร้างหอศิลป์แผ่นดินไหว ศูนย์การเรียนรู้ภัยธรรมชาติ ในงานพบกับนักร้องสุดฮอต หญิงลี คู่ดูโอสุดฮิต ลูลูลาล่า และนักแสดงยอดนิยมจากช่องเจ็ดสี แพนเค้ก เขมนิจ จามิกร พร้อมด้วยหนุ่มไทยขวัญใจเคป๊อป ไมค์พิรัชต์จากหัวใจปัตตภีช่อง 3 และศิลปินหนุ่มหล่อหน้าใส ฟิล์มรัฐภูมิ โตคงทรัพย์ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างหอศิลป์แผ่นดินไหว ศูนย์การเรียนรู้ภัยธรรมชาติ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา วันอาทิตย์ที่ 19 เมษายน 2558 ที่สนามฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดสเตเดียม จังหวัดเชียงราย บัตรเข้าชมได้ที่ธนาคารธกส.ทุกสาขา นอกจากนี้หางบัตรยังสามารถลุ้นรับของรางวัลอีกมากมาย
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้